สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Big Down ครับวันนี้อยู่กับผมครับ อาจารย์ป๋องนะ นี้อยู่ในช่วง อาจารย์ป๋องลองของครับสำหรับวันนี้ผมจะมาเปิด Holiday Lucky Box นะสำหรับอันนี้อยู่ในราคาแค่ 2,000 บาทเอง และมีกำหนดถึงแค่วันที่ 16 เองนะครับ ใครแบบอยากลองอยากเสี่ยงก็ จัดกันได้นะแค่20 บาทเอง ครับวันนี้ผมอัดไป 500 บาทจะมาเปิดสัก 25 กล่องนะ มาครับ อย่าเจ๊งแล้วกันขออย่างเดียว เจ๊งจบแล้ว กล่อง มาที่7กล่อง มาอย่ารีรอเลย ยังไงก็อย่าลืมฝาก Subscribe กับ ไลค์ Channel นี้ด้วยครับมาไปพูดพร่ำทำเพลงเลย ไร้สาระ กดเลย27 กล่องเนี่ย จะเจ๊งหรือจะเน่าหรือจะอะไรก็ หรือจะเพลงก็ปะกดเลยรูปดาวนะ World Best Legend 1มาแน่นอนโบ๊ะปะ มา ดูกันครับ เอ้ย700,000มา 700,000มา โอ้ยโบเอ้ย08 EU EU ก็มา โบ๊ะปะ โอ้500,000 World Best เนี่ย World Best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  โบ๊ะมา700,000อีกแล้ว เอ้ยโอ้700,000 700,000นี่ออกเยอะนะครับออกมา3ชุดแล้วเนี่ย โบ๊ะปะโอ้740,000แล้วเฮ้ย2เอ้ย500,000 World Best Best อะไรนี่ก็ได้หน่อยเถอะโอ้3 08 EU อะ โอ้700,000โอ้นะโป๊ะโอ้700,000แสนออกเยอะละ เริ่มเยอะละ อีกแป๊บนึง โอ้โห700,000เฮ้ย เอามาเปลี่ยนจุดเปลี่ยนจุด ต้อง ลองสักอันทีละอันโป๊ะมา World Best ต้องมาแล้ว โป๊ะมาโอ้700,000สัตว์เอ้ย มา โป๊ะนะโอ้ย2 ล้านครับ2 ล้านก็มา มาโป๊ะมาโป๊ะหน่อย ฮึบโอ้ย08 EU 1แกไม่คุ้มเลยสัตว์ ขอให้นะต้องโบ๊ะโป๊ะโอ้2 ล้านก็มา มา ปุ๊บ2 ล้านเราว่ามารัวกันเลยดีกว่า ว่ารัวน่าจะดี อ้าวกดไปติด มา มา ปิ้วปิ้วโอ้700,000อีกแล้ว700,000เฮ้ย2ทำไปเล่นโอ้ย08ครับคิดว่า08บวก081นะ เฮ้ยมาโอ้700,000เฮ้ย ไม่เจ๊งนะ08อีกแล้ว ถ้าจะเจ๊งว่ะ เออ เฮ้ย เฮ้ย กาลีน่า เราก็เติมไปเยอะนะ ขอหน่อยนะ เฮ้ย 2 8อีกแล้ว โวเบสอ่ะ ต้องโวเบส โวเบส 2M โวเบสมาโวเบสโวเบสโวเบส โอ้ 700,000เฮ้ยเฮ้ยมาปุ๊700,000อ่ะ ก็ น่าจะเจ๊งอ่ะ แต่ไม่แน่ครับเรามาเปิดการ์ดกันดีกว่า มา เปิด กล่องก่อนละกัน กล่องจะได้อะไร อย่างน้อย1+5อย่างน้อยนะ คือมันต้องได้จริงๆอ่ะ <laughs> 1+5มา ปึ๊บโอ้จำลองลีกเค กูมีทำอะไรได้เนี่ยมา6ใบครับ เขาว่าตอเลสโพโดสโบซิงวากันลอยวันเดอร์ซา เขาว่าโหดนะ จัดเลยล่างเราต้องล่างเลย มาครับ6ใบ จะได้อะไร ใบแรกตั้งสมาธิก่อน มันต้องมาต้องมาต้องมาบอกมา อุ้ยลากิเตกไอสัตว์มาผิดปีปะเนี่ยฮะ มาต้องมาโป้หน่อย โอ้ยยัดแก้คาสิยาสมาเว้ย โอ้ 7M แม่งมาว่ะแสดงว่าลาม ต่อเลยต้องมาต่อเลยต้องมาโป้หน่อย ฮุบโอ้ยใครวะเนี่ยสฟิงเหรอเฮ้ยเราเล่นสฟิตหาอะไรเนี่ยไม่เอาไม่อยากได้ปลา ต้องมา ฮุบโอ้ยอินเนสตาโอ้แสงมา3ใบเลยครับ ใน2แพ็คนะ ขอนะตอนเล็ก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 มา ฮุบโอ้ เคมันติดด้วยเหรอเนี่ย 20,000 5ต้องโบ๊ะและต้องโบ๊ะสุดท้ายต้องอันหนึ่ง อันดับล่างโอ้โห ได้ประมาณกี่ M เนี่ย เฮ้ย 39M 539M เฮ้ยคุ้มอยู่นะ คุ้มอยู่นะ นี่ก็เป็น EP แรกในการเปิดกล่องนะครับ ยังไงก็ฝาก Subscribe กับกดไลค์ Channel ผมเลยนะครับ ถ้าเกิด Channel ผม Subscribe ถึง 1,000 คนนะครับ จะแจก TrueMoney 302 ใบครับ วันนี้ก็จานป๋องก็ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ